มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผู้ใช้ไฟฟ้ามีเฮนะคะ ส่วนลดค่าไฟฟ้า 4 เดือน หากใช้ไม่เกินหน่วยตามนี้ค่ะ ล่าสุดมีการช่วยลดค่าไฟฟ้า 4 เดือนตั้งแต่เดือนกันยายน ไปจนถึงธันวาคม 2565 นะคะ โดยจะได้รับส่วนลดค่า FT 0.5150 บาทต่อหน่วยนะคะสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้า 301 ถึง 350 หน่วยต่อเดือนค่ะ มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้เผยภาพพร้อมทั้งระบุข้อความว่า ปกติจ่ายค่าไฟวิธีไหนกันคะ ทางนี้หักผ่านบัญชีเงินฝาก เลยไม่เคยสนใจใบแจ้งหนี้ ใบเสร็จรับเงิน ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมามีเหตุให้ว้าว เพราะว่าค่าไฟลดจาก 2,200 บาทบวก เหลือ 1,400 ก็เลยหยิบใบเสร็จมาพินิจพิจารณาดูสักหน่อย คงเพราะว่าอากาศเย็นไม่ค่อยเปิดแอร์หรือว่าเปิด แต่ว่าตั้งเวลาปิดเอาไว้ทำให้ใช้ไฟจาก 411 หน่วยเหลือ 321 หน่วย และมาสะดุดตากับคำว่าส่วนลดค่าไฟ เลยมาบอกต่อค่ะ บ้านไหนใช้ไฟในช่วง 301 ถึง 350 หน่วย มีส่วนลดค่า FT นะคะ 4 เดือนตั้งแต่กันยายนถึงธันวาคม 2565 คุมการใช้ไฟให้ดี งานนี้ อาจได้ส่วนลด 150 ถึง 180 เลยค่ะ ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ส่วนลดนี้เหมือนเป็นส่วนลดแล้วก็เป็นขั้นบันได ยิ่งใช้หน่วยน้อย ยิ่งได้ลดเยอะค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องใช้ไฟไม่เกิน 500 หน่วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ